สวัสดีค่ะเพื่อน Chob Share Channel ทุกคนนะคะ วันนี้เราคงต้องกลับมาคุยกันเรื่องนายกระชอนอีกแล้วนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ช่องไหนใครมันบ้างบ้าทำถึง ยี่สิบเอ็ด อี พี เนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไรมันยังเคลือบแคลงใจค่ะ ติดใจอยู่อ่ะลองมาดูกันนะคะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่นายกระชอนคนนี้ไปพบตำรวจที่นนทบุรีหลังจากนั้นเป็นไงคะ เงียบ เงียบ ไม่ว่าจะเป็นนายกระชอนเอง หรือไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่นนทบุรีเอง หรือไม่ว่าจะเป็นทนายเอง หรือไม่ว่าจะเป็นทางเชียงใหม่เอง ปลัดประหลวกอะไรนั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ เป็นหน่วยงานจังหวัด เป็นอะไร ไม่มีใครโผล่มาพูดอะไรทั้งสิ้น ทำไมมันเงียบอย่างนี้คะไอ้ไฟป่าเนี่ยเงินบริจาคไฟป่าที่มันน่าจะ ห้าสิบ ล้านขึ้นเนี่ยนะคะ ตอนเนี้ยมันไปอยู่ตรงไหน มันหายไปไหน ทำไมไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครพูดถึง หรือมีการพูดเหมือนกัน แต่ไปหลบหลบพูดกันนะคะ อันนี้ก็อยากจะคุยนะคะว่า เออ มีการสงสัยกันไหมนะคะ ตอนแรกๆออกมานะคะ โอ้โห บอกว่านายฌอนเนี่ยมีความผิดแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นทนายนั้นทนายนี้ไปแจ้งความเอาผิดนะคะ บอกว่าผิดแน่นอนนะผิดสามกระทง ผิดข้อหาอย่างเรียกว่าไม่รอดไม่รอด แล้วตอนนี้เป็นไง มันรอดไหมนะคะ หรือมันยังไม่รอดอีกนะคะอ่ะอย่างที่เราจะพูดกันก็คือที่เคยวิเคราะห์มาให้ฟังแล้วตั้งแต่ อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ ก็คือมันจะผิดอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเปิดรับบริจาคโดยไม่ขออนุญาต เห็นก็ว่าผิดก็ว่าผิด ใครๆก็เปิดรับบริจาคโดยไม่ขออนุญาต ไม่เห็นแม่งที่ไหน มาทำเอาผิดใครได้เลย ถึงฌอนนี้ก็ยังไม่ผิดอีกนะ ยังไม่เห็นพูดว่าอะไร ประการที่สองก็คือมีการเผยแพร่ข้อความสื่อเพื่อให้คนบริจาคนะฮะ โดยเข้าใจว่านำเงินไปช่วยไฟป่าเปิดรับบริจาคตั้งแต่ สาม มีนาจนถึง สามสิบ เมษายนเนี่ยนะ แล้วก็โอนเข้าบัญชีตัวเองด้วยนะ บัญชีส่วนตัว อันเนี้ยเผยแพร่ในสื่อในเพจของเขาในอินสตาแกรม ตรงเนี้ยเป็นความผิดไหม พรบอะไรคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ผิดหรือเปล่า เงียบนะคะ สงสัยไม่ผิดหรอไงนะคะอันที่สามการให้คนร่วมบริจาคโดยโพสต์ระบุว่าไม่ต้องแสดงหรือโพสต์คลิป อันนี้ถือว่าจงใจ หลอกลวงใช่ไหมที่ไม่ให้เขาโพสต์สลิปเนี่ย จงใจจะหลอกลวงและต้องการจะงุบงับเงินนั้นเอาไว้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่สามสิบมีนาแล้วพระเจ้าขานะตรงนี้เนี่ยคุณตำรวจตำรวจอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ไม่มีอะไรถึงตรงนี้เลยใช่ไหมมันไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมมันไม่โยงถึงเจตนาตนาอะไรของนายฌอนคนนี้เลยใช่ไหม ทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ นะคะ ข้อที่สี่การนำเงินบริจาคไปใช้เพื่อจ่ายบัตรเครดิตส่วนตัวถึง สองแสนหกหมื่น บาทเนี่ยถือเป็นความผิดไหม นะหรือไม่ผิดอะนะเพราะมันเป็นบัญชีมันนะจะไปใช้ทำหาอะไรก็ได้นะใครมาบริจาคใส่บัญชีผมทำไมโอนเงินมาให้ผมทำไม ในเมื่อเขาก็แจ้งระบุอยู่แล้วว่าเขาประกาศเพื่อที่จะเอาเงินไปช่วยดับไฟป่าและเอาเงินตัวเนี้ยไปจ่ายบัตรเครดิตตัวเองเพราะว่าตัวเองอะสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะเป็นหนี้อยู่มากมายถามว่าตรงนี้เนี่ยมีความผิดไหม นะหรือว่าไม่ผิดไม่ผิด นะคะ กฎหมายนี่เป็นไงเนี่ยกฎหมายประเทศไทยเนี่ยนะคะ ข้อต่อไปก็คือการโพสต์ที่ระบุว่าตัวเองหรือบริษัทของตัวเองคือไอ้ Thought Leaders เนี่ย บริจาคของให้สถานพยาบาลต่างๆเอาอาหารให้เด็กถือเป็นความผิดไหมเนี่ยเจตนาทุจริตหรือเปล่านะแอบอ้างเอาประโยชน์เข้าตัวเข้าบริษัทไหมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าตรงนี้แล้วเอาไปทำอะไรคะเอายอดตรงนี้เพื่อเอาไปเข้าทางบริษัททำให้ทำไมเวลาเสียภาษีก็เป็นไงมีรายจ่ายถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องเสียภาษีเยอะซึ่งผลที่ผ่านมาปีหกหนึ่ง พี่แกก็ไม่ได้เสียภาษีเพราะว่าอะไรมีหนี้มากกว่ามีรายได้นี่เป็นวิธีการเป็นวิธีการของไอ้คนโกงและเราก็ยังปล่อยให้มันโกงนะคะ ในเรื่องของการซื้อสิ่งของเนี่ยมีทั้งซื้อในนามตัวเองและก็ซื้อในนามของบริษัทโดยอ้างว่าจะใช้เงินเนี่ยที่บริจาคเนี่ยถามว่าจงใจไหมเนี่ย ต้องการประโยชน์แอบแฝงเพื่อจะนำบิลไปลดหย่อนภาษีเหมือนที่ใช้การเช่ารถไอ้ไอแปดคอกคอกอะไรนั่นน่ะไหมเพราะว่าอันนั้นก็ไม่ได้ใช้เงินตัวเองซื้อแต่เป็นเงินบริษัทเพื่ออะไรหวังเอาไปลดหย่อนภาษี ถามว่าตรงนี้เนี่ยแล้วเป็นยังไง สรรพากรภากรอะไรนี่เงียบหรือหน่วยงานที่จะมาตรวจสอบนี่ไม่มีไงหรือมันยังไม่ถึงเวลาจะตรวจสอบนะคะตรงนี้อยากให้เห็นนะคะว่าสังคมไทยเราเนี่ย องค์กรต่างๆเนี่ย มันเฉื่อยแฉะป่ะ นี่ฉันไม่ได้พูดว่าองค์กรไหนนะแต่ ถึงตอนนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสามสิงหา หนึ่งเดือนผ่านมาเนี่ย ยังเงียบค่ะ ยังเงียบแบบไม่มีอะไรโผล่ออกมาแปลว่าอะไรคะ แปลว่าไม่มีความคืบหน้า แบบนั้นหรือเปล่า อ่ะถ้ามันมีความคืบหน้ามันก็ต้องมีอะไรออกมาใช่ไหม มันจะเสียรูคดีเสียรูปคดีอะไรอย่างนั้นเหรอคะถ้าจะเปิดเผยอะไรออกมาให้สังคมเบาใจได้บ้างเปล่าหรอกนะคะเงียบฉี่กันไปหมดนะคะที่เห็นจะมีก็คือ ท้ายเลยเนี่ยสุดท้ายมาเนี่ยมีคนนครสวรรค์ซึ่งบริจาค เดินทางด้วยเครื่องบินนู่นไปถึงเชียงใหม่เพื่อไปกล่าวโทษนะคะดิฉันก็งงอยู่เหมือนกันว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าแจ้งความที่ จังหวัดไหนก็ได้นะคะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปแจ้งความที่นครสวรรค์แล้วนครสวรรค์บอกว่าไม่มีหรอกไม่มีใครมาแจ้งคุณมีอยู่คนเดียวไปนู่นเลยเชียงใหม่มีคนแจ้งอยู่แล้วบ้างนะคะ ก็เขาก็เลยไปแจ้งเพื่อที่ไม่ต้องการให้มีใครเนี่ยมาทำกับสังคมไทยแบบนี้มาเอาเปรียบคนมาเอาเปรียบสังคมไทยแบบนี้ซึ่งอันนั้นก็นับว่าเป็นข้อดีแต่ถามว่าตอนเนี้ย เชียงใหม่เป็นยังไงคะ กระเตื้องขึ้นหรือยัง หรือยัง <laughs> ยังอย่างนั้นน่ะ นะคะดิฉันได้เคยพูดแล้วใช่ไหมคะในแง่ของความเป็นจริงมีคนบริจาคตั้งเยอะตั้งแยะ เขาบอกว่าเรื่องพวกนี้ ไม่สามารถดำเนินคดีได้เพราะอะไรไม่มีเจ้าทุกข์โอ้โหไม่มีใครเป็นทุกข์นะคะมีแต่คนเก็บหน้าตัวเองเพราะว่าไงคะคิดดีทำดีไปบริจาคช่วยเขาแต่พอเขาขี้โกงไม่มีใครกล้าที่จะเอาหน้าตัวเองหรือเวลาของตัวเองออกมาทำเพื่อสังคม แปลว่าอะไรส่งเสริมให้คนทำผิด อย่างนี้ชัดเจนมากนะคะ อันที่หนึ่งก็คือคนเชียงใหม่ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากไฟป่าเนี่ยไม่มีใครเลยใช่ไหมคะที่เห็นว่าอีเงินที่หายไปเนี่ย มันส่งผลถึงจังหวัดตัวเองถึงคนเชียงใหม่ด้วยกันเองเพราะฉะนั้นไม่มีเจ้าทุกข์นะคะ คนบริจาคอย่างที่บอกก็คือ มีแต่ความเมตตาค่ะมีเมตตาจิตสูงบริจาคไปแล้วใครหน้าไหนแม่งจะไปทำอะไรก็ช่างหัวมันเราได้บุญไม่ได้ค่ะงานนี้ไม่มีวันได้บุญเพราะว่าคุณส่งเสริมให้คนทำชั่ว เมื่อคนทำชั่วเพราะการกระทำของคุณที่บริจาคไปแต่ไม่ติดตามแปลว่าคุณก็ไม่ได้บุญและแถมเป็นคนที่ส่งเสริมให้คนทำชั่วด้วยนะ สุดท้ายนะคะหน่วยงานจังหวัดเชียงใหม่ที่รักคะ มีหน่วยอะไรบ้างคะที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ไฟป่าไฟป่าเนี่ยนะแล้วมีคนเขามาทำให้ได้เงินเนี่ยนะคะแล้วเขาก็โกงไปเนี่ยหายหัวไปแถมบอกว่าผมจะยินดีมอบเงิน หนึ่งจุดสาม ล้านให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ถามว่ามันจบเหรอ นะคะได้เงินเท่าไหร่แต่บอกว่าจะให้ หนึ่งจุดสาม ล้านแล้วพ้นผิดเหรอ อันนี้สู่ฮกกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เอื้อ ช่วยกันหรือเปล่า ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ หน่วยงานจังหวัดเชียงใหม่ไปไหนคะ ไม่มีใครทำเรื่องนี้เลยใช่ไหมฮะดิฉันก็พูดแล้วไงคะว่า ไม่กล้าทำมั้ง นะอาจจะมีหน่วยงานของท่านปลัดทำอยู่หนึ่งนะคะแต่ถามว่าหน่วยงานอื่นไม่เกี่ยวข้องเลยคะกับไฟป่าเนี่ย นะไม่มีใครเกี่ยวข้องเลยใช่ไหมไม่มีหน่วยงานไหนเกี่ยวข้องเลยใช่ไหมสนใจแต่จะรับเงินเขาท่าเดียวใช่ไหม ไม่มีใครสนใจว่าเงินที่เขารับบริจาคมาแล้วมันหายต่ำไปเนี่ยจะไปเอาความผิดอะไรกับใครอย่างนั้นใช่ไหม เอานะ รับบริจาครอบหน้าอย่าได้ไปให้ความช่วยเหลือเลยหน่วยงานจ๋าออกมาทำอะไรกันบ้างสินะคะไม่ใช่หลบหลบอยู่และก็กลัวว่าเฮ้ยมันอาจจะมาถึงกูก็ได้นะอ่ะนะคะวันนี้ก็พูดถึงเรื่องฌอนไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ค่ะขอบคุณมากนะคะติดตามกันในตอนต่อไปค่ะ